จำอยู่ไม่ลืม
ใจความเป็นจริง พูดจนเสียงานพูดจนเสีย
นะฮะหรือคำพูดที่บอกรัก
สุขกายสบายใจดี
เงิน
อันนี้
ไหม
พูดจนเสียครอบครัว
ก็ที่ดีๆไม่ต้องไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันไม่ได้ต้องแก้
ภาพโดยรวมเป็นอย่างไรบ้าง
ถ้าเรื่องที่ดีๆไม่ต้องแก้
มีค่าเยอะโอ้เป็นคนมี
อันนี้เราก็คือ
คือมัน
ค่า
นั่งฟังอาจารย์ก็คือ
เป็นบุญ แต่ถ้าเรื่องไม่ดี
จง
ให้อาหารจิตนะ
มา
ภูมิใจ
คะแล้วก็
ฉุดคิดขึ้นมามันจะ
เถิดที่เกิด
ต้ม
แวบ
เป็น
ล้าง
ขึ้นมา
คนมีค่า
พิษนะคะสมุนไพรบ้านใบบุญ
ลองดูว่าพวกเธอมีแวบนะฮะคำพูดที่
ล้างสารพิษก็คือ เขาเรียกว่าบำรุงกายนะคะ
คนอื่นเสียใจเจ็บปวดนะฮะมากันบ้าง
ส่วนข้างล่างก็จะใช้เกลือแช่เท้านะคะจากบ้านใบบุญอีกเช่นกัน
แล้วตอนนี้มีคนช่วยดูแลหัวใจไหม
เพราะอะไรครับเพราะเราต้องการนะครับให้รู้ว่า
เรารักตัวเองเราจะทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ
กรรมแห่งคำพูดนั้นน่ะ มันรุนแรงมากที่สุดก็ว่าได้นะ
ทำงานไหมอ่ะ
ใจความเป็นจริง
ครับดูครับ
ป่าเล็กสวัสดีจ้า
พูดจนเสียงานพูดจนเสี
สุขกายสบายใจดีไหม
ยเงินพูดจนเสียครอบครัว
ภาพโดยรวมเป็น
ที่เราพยายามขยายเนี่ยครับเพื่อสอดคล้องกันทั้งสองเคสนั่นแหละ นะครับ เคสแรก
แหลกเหลว
นะครับก็
อย่ามีเลยนี่ถือว่าพี่ยาเก่งกว่าหนูมากเลยนะ
อาการทางกายคือปากสั่น นะฮะลิ้นชา เคสที่สองก็เป็นเรื่องที่แบบ
พี่ยาเนี่ยรู้จักหนูมาจะ 3ปีแล้วอะ
คอขาดบาดตายที่ต้อง นะครับบอกว่า
พี่ยายังไม่มีใครเลย ขอโอกาสเคลียร์พลังงานลบนี้ทิ้งทันทีตอนนี้เลย
อึดอัดแน่ครับรอบนี้
จะไม่มีความเหงาอีกต่อไป ถ้าเรารู้จักรักตัวเองนะ ถ้าเรามีเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนะ เราจะไม่เหงานะ เราจะหลับตานึกถึงกันเมื่อไหร่ เราก็จะคิดถึงกัน มันจะหายเหงาขึ้นมาทันที
เคสที่สองสงบขึ้นหรือยังครับเคสที่สอง
โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเจอกันหรืออาจจะไม่ต้องคุยกันตลอดก็ได้ แต่มันสามารถเชื่อมถึงกันได้นะ
เธอรู้สึกยังไงตอนเนี้ย
ขอสลายความเหงา ขอโอกาสในการสลายความเหงา
มันก็ยังไม่โล่งมันก็ยังตัดสินใจไม่ได้
ของทุกคนที่ผ่านเข้ามาหรือคนที่ดูอยู่ข้างนอก
มันก็
เพราะมาดูย้อนหลังไม่ได้ หรือคนที่ดูอยู่ในห้องเนี้ย หรือแม้แต่กระทั่งตัวผู้ไลฟ์เองนะ ขอ โอกาสในการสลายความเหงา เราจะไม่เหงาอีกต่อไป จริงๆหลับตาเลย
ขออีกสายฮะไก่โทร ขออีกสายฮะไก่โทรเข้ามาหน่อยฮะ คุณผู้ชมที่
ญาติพี่น้องเขาสรุปอย่างนี้แต่เราไปรับรู้ตรงนั้นแต่เราก็ ไม่สบายใจอะค่ะเราก็ ถึงเราไม่เห็นด้วยแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้
เขาสรุปว่าไงฮะ
เพราะว่า เขาสรุปก็คือจะให้หมอ เอา เครื่องช่วยหายใจออก
โอเคแล้วเธอคิดยังไงฮะ
คือ
หายยัง
ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เขาทำเหมือนเราไปตัดสินเขาไป
ห้ามคิดจินตนาการ
ให้ไปพิพากษาว่าให้เขาต้องตาย
ห้ามไม่ได้อยากทำอะไรทำเลย ตอนนี้จับได้ หายยังหาย่ไหม
แต
ดีขึ้นไหม
ว่า
โห มันอัศจรรย์มาก 2 ทุ่มเป๊ะ ตามที่เราตั้งเอาไว้เลย
มันก็
ไอ
หลับตาก็
โอเคไปละ